สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกๆคน มาเจอกับมัมเพนอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะเพนพาน้องโทนี่นะคะ หลังจากที่น้องเขาได้ไปถอนฟันนะคะ เมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนนะคะทุกคน ทีนี้วันนี้ก็เลยพาเขาไปเช็คนะคะ คุณหมอนัดไปเช็คว่าหลังจากไปถอนฟันมาแล้วนะคะ น้องเขามีอาการยังไงบ้างนะคะทุกคน ตอนนี้เราเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกจากคลินิกหมอมาแล้วนะคะ แต่เพนจะเข้าร้านค่ะ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปที่ร้านค่ะ หิวข้าวค่ะทุกคน เพราะมันเป็นทางผ่านพอดีนะคะ ทุกคนก็เลยจะแวะไปทานข้าว ไม่รู้ว่าที่ร้านมีอะไรให้กินนะคะ ไม่รู้เชฟใหญ่ทำอะไรกินบ้าง เดี๋ยวจะไปขอกินข้าวที่ร้านก่อนนะคะ ทุกคน อตอนนี้ก็ใกล้จะถึงร้านแล้วค่ะ น้องโทนี่หลับปุ๋ยเลยค่ะ ทุกคน ค่ะหิวมากๆ <laughs> กินแค่กาแฟตอนเช้าเองเมื่อเช้านะคะ ทุกคน โอเค เราเข้าไปดูที่ร้านเลยค่ะ ทุกคนว่าเชฟทำอะไรไว้กินบ้างนะคะ ไปขอกินข้าวเชฟก่อนนะคะ ทุกคน <laughs> วันนี้นะคะ เบอร์เบิลผัดไทยแล้วก็ข้าวขาวค่ะทุกคน ซุปหน่อไม้ค่ะทุกคน พี่ต๋องแกทำซุปหน่อไม้ค่ะ มากินข้าวค่ะทุกคน กินข้าวด้วยกันซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปหน่อไม้ค่ะทุกคน ขาดอย่างเดียวคือขาดข้าวเหนียว ลืมแช่ข้าวเหนียวไว้ อร่อย ไหน ไหน ตัวนี้กินอะไรอ่ะ กินอะไรครับ อืม หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะทุกคน เขาก็ใช้งานเลยค่ะ <laughs> เพราะว่า แลกกับข้าวฟรีนะ <laughs> เขาใช้งานมาให้มาห่อสปริงโรลนะคะทุกคน <laughs> ห่อปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะสดนะคะ สปริงโรลนะคะทุกคน <laughs> วันนี้พี่พิมพ์แกห่อสปริงโรลนะคะ พอดีแวะมาที่ร้านนะคะ ตอนเช้าหลังจากพาน้องโทนี่ไปหาหมอฟันมาแล้วนะคะ ทีนี้กินข้าวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับซุปหน่อไม้อร่อยมากๆค่ะ ซุปหน่อไม้พี่ต๋องแกทำไว้นะคะ ทุกคน อร่อยสุดๆเลยค่ะ เขาบอกกินเสร็จแล้วก็มาทำงานและแลกกับข้าวนะคะทุกคน <laughs> ทำงานแลกกับข้าวค่ะทุกคน นะห่อปอเปี๊ยะแลกกับข้าวนะคะ เดี๋ยวช่วยงานเขาก่อนนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ได้เข้ามาร้านแล้วก็ช่วยงานนะคะ เพราะว่า side job เยอะนะคะ <laughs> เดี๋ยวทำสปริงโรลเสร็จก็ต้องห่อครีมชีสช่วยพี่พิมพ์นะคะ ทุกคน แต่ดูก่อนว่าน้องโทนี่จะอยู่ได้นานหรือเปล่านะคะ อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวแม่ให้ นะคะ ห่อแล้วก็ไปใส่ freezer ไว้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือเพนจะทำชาไข่มุกนะคะทุกคน พอดีมีลูกค้าสั่งมาค่ะ ก็เลยจะทำให้ลูกค้าค่ะ แก้วนี้เราขายอยู่ที่หกเหรียญนะคะ อากาศที่โอไฮโอ รัฐที่เพนอยู่ตอนนี้ก็อากาศหนาวอยู่นะคะ ทุกคนยังเย็นอยู่นะคะ แต่ไม่มีหิมะค่ะ ไม่มี snow นะคะ แต่ว่าก็อากาศยังเย็นอยู่นะคะ น่าจะ อีกหลายเดือนนะคะ ถึงจะปีนี้นะคะ ทุกคนปีนี้รายได้ร้านเพน up ขึ้นมานะคะ หน่อยนะคะ เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะคะ ปีนี้เพนต้อง รู้สึกว่าต้องจ่ายภาษีเยอะนะคะ ตามรายได้นะคะ ทุกคนยอดขาย up แล้วก็เหมือนกับร้านเราอยู่ตัวแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายร้านก็เราไม่ได้ที่จะไปลงทุนอะไรนะคะ ไม่ได้ทำพื้นไม่ได้ ซื้อตู้เย็นไม่ได้ ค่าใช้จ่ายอะไรก้อนโตนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นซื้อของเข้าร้านมาขายนะคะ ทุกคน ค่าพนักงานนะคะ ค่าเช่า ค่าน้ำค่าไฟ ก็ยังเหลือกำไรอยู่ค่ะ ก็ต้องจ่ายตามนั้นนะคะ ผู้ชมตามรายได้เราเลยนะคะ ทุกคน อันนี้แค่ภาษีของทางร้านนะคะ แต่ก็เหลือแค่ตัวเลขนะคะ ทุกคน <laughs> มีแต่ตัวเลขนะคะ จริงๆ อันนี้เป็นพูดจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายรอบนอกเป็นเยอะนะคะ ทุกคน ค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็น อะไรต่างๆของเรานี่นะคะ ของเพนนะคะ ค่าใช้จ่ายเพนเยอะนะคะ เราก็มีแค่ตัวเลขนะคะ <laughs> ตัวเงิน ตัวเงินหายหมดค่ะ ไม่ ตัวเงินไม่เหลือนะคะ เหลือแต่ตัวเลข จริงๆ เพนก็เคยคิดที่จะเปิด สาขาที่สองนะคะ ผู้ชม แต่ว่าเพนยังไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังไม่มีกำลังพอนะคะ ตอนแรกกะจะทำแล้วค่ะ ตอนที่ยังไม่มีน้องโทนี่นะคะ พอมีน้องโทนี่นะคะ เราก็ต้อง ได้อยู่บ้าน take care ลูกนะคะ ก็เข้าร้านบ้างเป็นบางวันนะคะ ก็ไม่ได้เข้าทุกวันนะคะ บางวันเพนก็เข้านะคะ บางวันเพนก็ไม่ได้เข้านะคะ เพราะว่าต้องดูแลเด็กๆที่บ้านนะคะ แฟนเพนเขาอยากจะมีอีกสาขาหนึ่งนะคะ ทุกคน เพราะว่าตอนนี้เพนกำลัง เพนกำลังยื่นเรื่องขอเชฟจากเมืองไทยมาอีกสองครอบครัวนะคะ ทุกคน ก็เลยกำลังหาที่ร้านที่จะเปิดอีกสาขาหนึ่งนะคะ กำลังหาอยู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ที่ไหนนะคะ เพราะว่าถ้าเชฟจากเมืองไทยมาอีกสองครอบครัวนี่ก็ เราก็ไม่มีที่ลงนะคะ เราก็ต้องหาที่ให้เขาลง ก็เลยกะว่าจะหาอีกสาขาหนึ่งนะคะ ขยายสาขาหน่อย กู้ค่ะทุกคน จริงๆก็ไม่มีทุนหรอกนะคะ แต่ว่าใช้ระบบการกู้ <laughs> เป็นหนี้ค่ะทุกคน ใจต้องโตนิดนึงนะคะ การที่เราจะเราขึ้นหลังเสือแล้วนะคะ ทุกคนเราลงไม่ได้ <laughs> เขาเรียกว่าขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้นะคะ ผู้ชม เราก็ต้องไปให้สุดค่ะ ขึ้นแล้วไม่ต้องลงนะ <laughs> ขึ้นแล้วลงยากนะจ๊ะ แม่เจ้า แม่เจ้าก็อยู่นี่แหละ ซอยฮอสปริงโลอยู่เนี่ย แลกกับข้าวฟรีนะคะ ผู้ชม นี่คือเพนต้องผสมนะคะ ผสมใส่กับเส้น ใส่กับแครอท cabbage กะหล่ำนะคะ ใส่แครอท ใส่กะหล่ำ ใส่เส้น วุ้นเส้นนะคะ ใจเพนน่ะ ถ้ามีสาขาที่สอง จริงๆเพนก็อยากไปหาตึก แล้วก็ไปลงมือทำใหม่หมดเลยนะ ทุกคนนะ มันก็จะได้ของใหม่นะ พูดถึงอ่ะ มันก็ข้อดีก็มีดีอยู่นะคะ คือของมันก็จะได้ใหม่ทุกอย่างนะคะ ในร้านทุกอย่างก็จะใหม่เอี่ยมหมดเลย การที่เราไปบุกเบิกทำร้านใหม่นะคะ ไปเช่าตึกว่างสักที่นะคะ หาที่เหมาะๆนะคะ แต่ขั้นตอนมันหลายอย่างมากเลยนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นไปได้เพนก็อยากซื้อ หาซื้อร้านที่ร้านไทยที่เขาประกาศขายดีกว่านะคะ เราไม่ได้ดิวอะไรเยอะนะคะ เข้าไปเปลี่ยนมือแล้วก็ทำต่อเลยค่ะ แต่แถวเพนฝั่งที่เพนอยู่นี่ยังไม่มีร้านไทยประกาศขายนะคะ ทุกคน นานๆจะมีนะคะ เมืองที่เพนอยู่เป็นเมืองไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ก็อบอุ่นค่ะ น่าอยู่นะคะ เพนก็อยู่โอไฮโอนี่ก็เข้าปีที่สิบประมาณนั้นแหละเนาะพี่ต๋องเนาะ คืออยู่ยาวเลยค่ะ รัฐนี้นะคะ รัฐโอไฮโอนี่นะคะ เอายายมาทำต่อ ให้เจ๊เข้ามาทำต่อแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเพนจะไปบีบชีสให้แกแล้วเพนก็จะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้เพนกำลังจะทำชีสนะคะ เดี๋ยวทำชีสแรงกูนก่อน น้ำตาลค่ะ อันนี้ใส่น้ำตาลคัพหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนชีสนะที่เพนจะทำการบีบแต่ละครั้งนะคะ เพนจะใส่สองก้อนนี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลสี่คัพนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูวิธีการทำชีสที่ร้านเพนเลยค่ะ ง่ายมากๆค่ะ ทุกคนไม่ได้ทำยากอะไรเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากนี้เพนก็จะทำการนวดนะคะ นวดใส่กับน้ำตาลนะคะ ให้เนื้อเขาเป็นละเอียดเลยนะคะ ทุกคน นวดไปเรื่อยๆนะคะ การนวดไปเรื่อยๆจนเนื้อเขาละเอียดนะคะ ทุกคน น้ำตาลกับครีมชีสเข้ากันละเอียดเลยนะคะ นี่คือยังไม่ละเอียดนะคะ ทุกคนเราต้องนวดไปเรื่อยๆนะคะ ให้เนื้อชีสกับเนื้อน้ำตาล น้ำตาล ให้ละเอียดเข้าผิวเดียวกันน่ะนะคะ ผิวชีสกับน้ำตาลก็เริ่มจะเข้ากันแล้วนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นะ เพนก็จะเอา เราก็จะ เอาที่ปาดมาปาด เก็บให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะแรปเข้านะ แรปเก็บไว้ก่อนนะทุกคนนะ เราจะเอาเข้าตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพนก็จะเอาเข้าตู้เย็นนะคะ เพื่อให้เขาแข็งตัวแล้วเราค่อยมาห่อเขานะคะ ถ้าไม่แข็งตัวนะก็จะห่อยาก แล้วก็ตัวตัวครีมชีสเนี่ย ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เพนให้ดูโชว์ให้ดู ตัวนี้นะคะ ก็จะห่อไม่ได้ไม่ได้สวยอย่างนี้นะคะ เพราะว่าตัวชีสเขาเหลวนะคะ ฉะนั้นเราต้องทำให้เขาแข็งตัวชีสแข็งตัวเราถึงจะห่อเป็นดอกอย่างนี้ได้สวยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนที่เราบีบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ถาดแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ freezer ไว้นะคะ หรือตู้แช่แข็งไว้ให้ตัวเขาแข็งตัวแบบนี้นะคะ ทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเพนก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้บ่ายสองโมงต้องไปรับน้องเดตันกลับจากโรงเรียนนะคะ ทุกคนโอเคนะคะสำหรับคลิปวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย